สวัสดีครับ ผม Nipon susu นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คงจะคิดถึงกันใช่ไหมครับ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำใน อี พี ที่สอง เกี่ยวกับท่า Humanflag นะครับว่า Humanflag เนี่ยเราจะโฟกัสอะไร และเราจะขึ้นท่า Humanflag ขึ้นมาตัวขนานได้ยังไงบ้างนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ อี พี ที่แล้วจะเป็นการค้าง ในรูปแบบ ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าแต่ทีนี้ เทคนิคในการเตะตัวขึ้นไปแล้วค้างให้อยู่ หลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เรา Humanflag เนี่ยเราก็ต้องพยายามเตะขึ้นไปแบบนี้เลยฮึบ เตะขึ้นเตะขึ้นแต่ว่าเตะเท่าไหร่มันก็เตะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่เรายื่นขาออกไปเนี่ย น้ำหนักมันจะเยอะมากนะครับเพราะนั้นแล้ว ถ้าเริ่มต้นนะครับเราจะไม่เหยียดขาออกไปเลยนะครับแต่ การที่เราจะเตะขาขึ้นไปเราจะไม่เตะขาขึ้นอย่างเดียวเราจะเตะขา ให้เกิดแรงโมเมนตัม มาหาที่บาร์นะครับสมมุติว่าเราจะเตะขึ้นใช่ไหมอย่าคิดว่าเตะขึ้นนะครับให้เตะเข้าหาบาร์นะครับอย่างนี้นะ วนเข้ามาหาที่บาร์แต่เทคนิคนะครับ เริ่มจากการกระโดดก่อนนะครับวิธีที่เราจะกระโดดนะครับเราจะต้อง โยกสะโพกหรือหัวเข่าเราไปข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วมือเราก็จับไว้โดยที่เรา external rotate แขนออกไปแบบนี้แล้วงอแขนไว้ แล้วอย่าเกร็งนะครับอย่าเกร็งแบบอย่า ดันหรือว่าดึงต้านไว้นะครับให้ relax แขนนะครับแค่ external rotate ไว้ก็พอนะครับเห็นไหม แบบ relax ไว้อย่างนี้ให้มัน ไปพร้อมกับสะโพกนะครับงอแขนเหยียดแขน งอแขนเหยียดแขนอ่ะ เราจะไม่เอาศอกไปด้านหลังนะครับเราจะหมุนศอก ให้ตรงกับลำตัวเห็นไหมแขนตรงกับลำตัวเสร็จปุ๊บแขนข้างบนนะครับให้ งอและเหยียดงอและเหยียดนะครับเห็นไหมตามจังหวะสะโพก เห็นไหมครับแล้วเวลาที่เราโยกสะโพกออกนะครับให้เราใช้ขาฝั่งนี้ถีบสะโพกนะครับถีบสะโพกออกมาพร้อมกับกระโดดขึ้นนะครับเพราะนั้นน้ำหนัก จะลงที่ขาข้างนี้เป็นหลักนะครับ แล้วเวลาที่เราเอาขาข้างนี้ถีบตัวออกมานะครับให้เราเอาแขนเนี่ย ดันหรือว่าออกแรงที่หัวไหล่เนี่ยดันออกมาให้ตรงแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ ขาข้างนี้เราจะเตะไปข้างหน้าเห็นไหมครับเตะไปข้างหน้าพร้อมกับโยกไปข้างหน้า พอถีบไปข้างหลังแล้วก็เตะขึ้นมาข้างหลังเอาแค่นี้ก่อนนะ ฮึบ นะข้างนี้ถีบขึ้นให้ตัวลอยเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือแรงจากขา แต่ทีนี้เราเอาแรงจากหัวไหล่เนี่ยช่วยผลักขึ้นไปนะครับ มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ อ่าแต่สังเกตว่าเวลาที่ผมเตะขึ้นใน step นี้ ผมหัน หลังขึ้นไปนะครับ ทีนี้นะครับเทคนิคต่อไปเมื่อเรากระโดดได้อย่างถูกวิธีแล้วนะครับ ออกลงน้ำหนักได้ถูกข้าง แล้วทีนี้ ข้างที่จะเตะขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราเตะขึ้นไปโดยที่ เตะทางด้านข้างลำตัว ขามันจะขึ้นได้เท่านี้นะครับ มันจะสูงได้เท่านี้ มันจะขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับอ่ามันจะติดที่มุมของสะโพก แต่ถ้าเราอยากให้ขาเนี่ย พุ่งขึ้นไปหา บาร์นะครับ เห็นไหมพุ่งวาดขึ้นไปหาบาร์ได้เนี่ย เราจะต้องหมุนสะโพกแบบนี้ ทุกครั้งที่เราเรากำลังจะเตะขึ้นให้เราหมุนสะโพกเห็นไหมครับ ถีบตัวออกมาเตะขาขึ้นแล้วหมุนสะโพก ปึ๊บแบบนี้ อ่าพอเราเตะสะโพกอ่าหมุนสะโพกได้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราจะเอา ขาเนี่ยเตะเข้ามาหาบาร์ได้ แต่เงื่อนไขในการเตะเข้ามานั้น เราหนึ่งคือหมุนสะโพกสองคือ ม้วนสะโพก สามคือเกร็งโซแอสนะครับ หรือ ออกแรงเตะขาเข้ามาหา บาร์แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องในจังหวะที่เราม้วนสะโพกนะครับ เกร็งหน้าท้องและท้องด้านข้างด้วยนะครับ แบบนี้ อ่าส่วนขาที่ ถีบนะครับ ขาที่ถีบพื้นถีบขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องเวลาที่เราถีบสุดแล้ว ให้เรารีบเอาขาเนี่ยหนีบนะครับ เห็นไหม หนีบตามขาอีกข้างหนึ่งขึ้นไปให้เร็วที่สุดนะครับ มันจะเป็นหนึ่ง สองอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะไม่เตะขาข้างเดียวขึ้นไปครับ เราจะใช้โมเมนตัมสองจังหวะ เตะข้างหนึ่งขึ้นไปแล้วเตะข้างสองตามทันทีนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเห็นไหม หนึ่งใช้ไหล่ผลักด้วยปุ๊บ หนึ่งทีนี้หนึ่งสองหนึ่งสองเห็นไหม โมเมนตัมมันจะแรงขึ้นหนึ่งสอง อ่า นั่นแหละครับขาสองข้างจะต้องสัมพันธ์กันจังหวะจะต้องแบบตามกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นบิดสะโพกให้ทันออกแรงหัวไหล่ผลักให้ตรงจังหวะนะครับ เอาใหม่นะ พอเราขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม หนึ่งสองนะ หนึ่งสอง ให้เราเอาขาเตะบาร์ไว้แบบนี้ แล้วค่อยๆงอเข่าแบบนี้นะครับเป็นท่าทักแล้วแขนพยายามเหยียดให้ตรง ครับไม่งอแขนข้างบนนะครับเหยียดแขนให้ตรงไว้ แล้วก็ ม้วนสะโพกเกร็งหน้าท้องนะครับเห็นไหมยกขึ้นแบบนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะครับหย่อนก้นลงก็จะยากหน่อย นะอันนี้ให้เราค้างไว้ในท่าทักเข่าติดอกก่อนนะครับแล้ว step ต่อไปนะครับ สมมติว่าเราค้างได้นานแล้วเรามีความแข็งแรงพอนะครับ ให้เราค่อยๆเหยียดขาไปทีละเล็กละน้อย เริ่มจากหนึ่งข้างก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปอีก step หนึ่งพยายามค้างใน step นั้นๆให้ได้นานก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรัดไปเลยว่ามี step ไหนบ้างนะครับ ในการที่จะเหยียดขาออกไปปึ๊บอันนี้เป็น step ที่หนึ่งใช่ไหมครับหย่อนสะโพกลงมานะครับหน้ามองข้างบนไว้ แล้วค่อยๆนะครับ เหยียดเห็นไหมค่อยๆเหยียดขาออกไปเท่าที่ไหว แบบนี้ อ่าแล้วเวลาที่เราพลิกด้านข้างจะหนักกว่านะครับผมก็เลยต้องแนะนำว่า ให้เงยเงยหน้าขึ้นหรือว่าบิดลำตัวนอนหงายขึ้นไปนะครับเห็นไหม ปึ๊บ หงายหน้าท้องขึ้นข้างบน ค่อยๆเหยียด เท่าที่เราจะทำได้นะครับแต่แต่ละ step เนี่ยยิ่งเหยียดขาออกไปก็ยิ่งหนักมากเนาะเพราะฉะนั้นค่อยๆนะครับค่อยๆขยับขยับมาถึงจุดหนึ่งเราก็ค้างให้นานก่อนแล้วถ้าเราทำได้นานเราค่อยขยับไปอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็แนะนำว่าพยายาม โร rotation นะครับก็คือการหมุนแขนไว้ห้ามงอแขนนะครับอ่าเวลาที่เราค้างเหยียดแขนดันให้สุด แล้วก็ดูตำแหน่งช่วงหัวไหล่ให้ดีว่ามันตั้งฉากไหมระหว่างไหล่สองข้างแบบนี้ให้มันตั้งฉากให้มากที่สุดนะครับไม่ใช่หย่อนแบบนี้นะอ่าแล้วก็แขนข้างบนหลายคนนะครับ ชอบงอแขนข้างบน พยายามใช้ไบเซปนะครับในการดึงรั้งไว้นะที่จริงแล้วเราต้องใช้ปีกนะครับในการที่จะชักสะบักไว้แบบนี้เห็นไหม ใช้ปีกในการ control นะครับถ้าเราใช้ไบเซปนะครับเราจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บหัวไหล่เป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้น ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละจุดสังเกตร่างกายตัวเองว่า อ่ามันมีการเกร็งที่ถูกต้องไหมตรงไหนเกร็งได้ตรงไหนเกร็งไม่ได้แขนบิดไหมเบี้ยวไหมสะบักอ่าเท่ากันไหมแล้วก็แกนกลางลำตัวได้เกร็งไหมแขนงอไหมนะครับให้สังเกตรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะค่อยๆไปได้อย่าง ราบรื่นแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับโอเควันนี้ก็จะ แนะนำประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสวัสดีครับ